จะเสี่ยงใช้ไหมครับ สายรัดยางยืดขาดแบบนี้ อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่อง สายรัดยางยืดขาด เราจะเสี่ยงใช้ไหม หรือเราจะไปซื้อมาใหม่ให้สิ้นเปลืองเงิน แต่ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแก้ไขให้ใช้งานได้อีกครั้ง และใช้งานได้ยาวๆเลยครับ ดูนี่ครับ สายรัดยางยืดขาดแบบนี้ ถ้าเราใช้ต่อไปนะครับ อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เป็นลวดที่เป็นสปริง อาจจะดีดใส่ตัวเราได้ และเกิดอันตรายกับเราได้นะครับ แต่เราจะมาแก้ไขให้ใช้ได้อีกครั้ง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าสายรัดยางยืดแบบนี้ ตรงหัวจะเป็นขอเกี่ยวแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ หรือว่าสองข้าง แต่เราแก้ไขได้ ถ้าสายรัดยางยืดขาดแบบนี้นะครับ เราทำแบบนี้เลยครับ เราจะนำกรรไกรมาตัดตรงที่เป็นรอยขาดเลยครับ นี่ครับทำให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาแกะตรงที่เป็นขอเกี่ยวตรงนี้ออกข้างหนึ่งนะครับ เราทำแบบนี้เลยครับ โดยการใช้คีม ตรงนี้นะครับ จะแกะได้ ตรงนี้นะครับจะเป็นลวดนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวล็อก เราก็มาแกะตรงนี้เลยครับ นี่ครับ จะออกมาแล้วแบบนี้ เราก็ดึงสายรัดออกเลยครับ และตรงนี้นะครับ จะมีลวดรัดอีกหนึ่งอัน เราก็มาถอดออกเลยครับ เมื่อเราแกะลวดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานำสายรัดยางยืดใส่เข้าไปที่ขอเกี่ยว ตรงที่เราถอดออกมาก่อนครับ เราม้วนตรงปลายให้เป็นบ่วงแบบนี้นี่ครับ ไม่ต้องกว้างมากนะครับ แล้วก็นำลวดมาล็อกเลยครับ เราทำแบบนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้สายรัดยางยืดหลุดออกไปจากขอเกี่ยวนั่นเองครับ เราบีบข้างหนึ่งก่อนนะครับ บีบให้แน่นเลยครับ กดให้แน่นๆเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาล็อกอีกข้างหนึ่งครับ กดให้แน่นเลยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ ให้สายรัดยางยืด บี้แบบนี้เลยนะครับและ นี่ครับหดเข้าไปหากันแบบนี้เลยครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ดึงเข้าไปเลยครับ ดึงเข้าไปในรูขอเกี่ยวตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะไม่หลุดแล้วแต่ เราจะต้องมาล็อกตรงที่เป็นลวดตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้สายรัดยางยืดลูดได้ เดี๋ยวดูนะครับ ใช้ครีมบีบเลยครับ กดให้แน่นเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าสายรัดยางยืดกลับไปหรือเปล่านะครับ ดูดิครับไม่ขยับเขยื้อนแสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้ไปแก้ไขสายรัดยางยืดถ้าเราใช้ไปนานๆแล้วสายรัดยางยืดขาดนะครับใช้วิธีนี้ในการแก้ไขได้และเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อสายรัดยางยืดมาใช้ใหม่นะครับทำแบบนี้เห็นไหมครับสายรัดยางยืดของเรานะครับก็จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมสายรัดยางยืดจะกลับมาใช้ได้ใหม่เห็นไหมครับใช้ได้อีกครั้งเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อสายรัดยางยืดมาใช้ใหม่นะครับ